ทุกวัน ว่าเว อกเมธาวี คิดถึง แต่พี่ อัศวิน คิดถึง จริงเล่า น้ำตาเรา ลังริน ความรัก เหมือนดิน ที่รุ่งมวน เวลาล่วงเลยไม่เคยลืมเลือนคืนวัน เลยเลือนยังรัก อดีตคือมอง ที่จมปลัก ภาพเก่า คนรัก มาปวด สวรรค์ เจ้าขา ใจมาลิขิต ทุกวัน เฝ้าคิด คร่ำครวญ เจ้าพี่อัศวิน
ท่านผู้ชมครับในเวลาเดียวกันที่
ยังไงบ้าง
อัศวินคนรัก ด้วยความคิดถึงจึงมาหา
ผมฉันคิดถึงเจ้าพี่
ก้าวรู้บ้างไหม หัวใจของพี่ ครวญหา คิดถึงตลอดเวลา เคยมาเป็นคู่ เคียงกาย เจ็บสุดจะทน ต้องโดนคนอื่นแย่งไป สุดระกำช้ำใน คงจะไม่มีใครเห็น
ไม่นึกไม่ฝัน รักนั้นมาล่มสลาย ต้องเป็นหญิง หนึ่งสองชาย ทำใจ ลำบากยาก ความรักชำรุด กำลังจะหลุดกระเด็น แสนชอกช้ำลำเค็ญ เหมือนของเล่น ทั่วไป
อย่าคิดเดินหนี นะคนดี ของพี่ เออ ใช่ว่าพี่ทำเฉย พี่ไม่เคยคิด เปลี่ยนใจ โอ้แม่ คนงามจงเชื่อคำนำชัย รักดวงเก้า หมดใจ พี่จึงได้ มาหา
รักแรกที่พบ ไม่เคย จะหลบหน้านี้ ยังรออยู่ทุกนาที รอวันที่พี่ กลับมา อย่าทิ้ง ไปไหน ปล่อยให้ ดวงเก้าคอยหา อย่าลืมคำ สัญ ญา ที่บอกว่า ไม่ลืม
อาบน้ำตานองหน้า
เจ้าพี่ เจ้าพี่ไปถามฉันด้วย
ความคิดถึง คือความห่วงใยจากเธอครับ
หม่อมฉันคิดว่าชาตินี้ หม่อมฉันเมธาวีจะไม่มีโอกาสได้พบหน้าเจ้าพี่อีกแล้ว เจ้าพี่อัศวิน หม่อมฉันคิดถึงเจ้าพี่ไหมคะ
ข้าอัศวินยังไม่ตาย ข้าบุกน้ำข้ามภูเขา เพื่อหวังให้เจอหญิงอันเป็นที่รัก แล้วข้าก็เจอเจ้าจริงๆด้วย เมธาวี วันนี้ข้ามาตามเจ้ากลับ กลับบ้าน กับแผ่นดินของเราเถิดนะ
เจ้าพี่เพคะ บอกฉันมีสิ่งสำคัญจะบอกกับเจ้าพี่ ว่าทั้งกายและใจของหม่อมฉันเมธาวีคนนี้ ไม่เคยที่จะตกต้องเป็นของผู้อื่น หัวใจของหม่อมฉันเมธาวีผู้นี้ ยังรัก และยังรอเพียงแต่เจ้าพี่อัศวินเพียงผู้เดียวเท่านั้น ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นอะไร หม่อมฉันพร้อม พร้อมที่จะไปกับเจ้าพี่ ขอให้มีเพียงแต่ความตายเท่านั้น ที่จะพรากเราสองคนจากกันได้ หม่อมฉันจะไปกับเจ้าพี่ไหมคะ
ไปกับข้า ข้าจะพาเจ้าไปจากที่นี่ ไป
ช้าก่อนอัศวิน จะพานางไปไหน คิดว่ามึงตาย นึกไป ต่างๆที่ แท้มึงยัง ไม่ตาย
ไม่ต้องกลัวนะ
ถ้าดวงไม่ดับ เสือกกลับมาได้ เอ้า จะตัดหัวให้ อุดดวน
จะเจอกี่ที มึงไม่มีศีลธรรม ทำตัวระยำยำแย่ นิสัยมึงมัว ทำตัวติดแม่
บัง
ประเดี๋ยว คนแก่ จบมวล
ถึงดิน จะกลบ จะซ้อมรักเก่า เจ้าพี่
ฮะ
ผมฉันไม่ชอบเขาเลย
ทำไมล่ะ
เธอจะไปซ้อมรักเก่าเหรอ
โกงทั้ง
ดวงเก้า
โกงทั้งเรื่องเลย
เธอคิดดูให้ดีก่อน
ไม่ต้องกลัว
นำชัยหล่อกว่าพี่ตรงไหน ไม่มีตรงไหนเลยที่ดูดีกว่าพี่
จริงๆ
กล้าพูดนะ
รูปร่างหน้าตาขี้เหร่แบบนี้รักเขาไปได้ยังไง
ถึงดินจะกลับขอ ซบรักเก่าอินทวังอย่าฆ่า มากัน ถึงคราวแยกหัก เอารักมาหันมีของคิดหันกลับหวน
จุด พี่รักดวงเก้า
เสียงดังซะด้วย
ขอเจ้าอย่าไกล
ขอ รักน้องชักพูดอะไรตะกี้ ขอ รักนำชัย ดีกว่า
กูทั้งหล่อ ทั้งคมแต่มึงไม่สมราคา
เดี๋ยวกูจะเอา ใบหน้า มึงมาขวน
มันจะขวนหน้าพี่แล้วเนี่ย
ไม่สน คนแก่ไม่แคร์ลุงหน้าเก่าๆ
น้อยใจดวงเก้า พูดแก่ ไม่เล่นแล้ว
จะไปน้อยใจทำไมหนูไม่ได้พูดคนเดียวซะหน่อย
เอออ่อนแล้ว
สติควรสร้าง เขายังสาวแซ่
เดี๋ยวโดนคนแก่ ต่อยสวน
มาสิ
ไม่สนคนแก่
แก่
ขอแค่เอา มานี่
พี่ไปความมีดไงเรา
ขอแค่ รักเก่า
วันนี้
โอ้โห
ดวงเก้า ผู้กวนดวงเก้า
สู้เขา
เธอไม่รักพี่ เช่นนั้นวันนี้พี่จะฆ่านำชัยต่อหน้าเธอ
เจ้าพี่ ระวังด้วยไหมคะ
ถ้าวันนี้ยอดยุทธ คิดจะแย่งดวงเก้าลูกสาวของแกไปแล้วก็ ต้องข้ามศพนำชัยไปเสียก่อน
ระวังด้วยเจ้าพี่
อินทวงศ์
เจ้าพี่ระวังด้วย
กับอัศวิน
เจ้าพี่ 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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
อยู่นี่ มานี่นี่
อะไร อะไรอ่ะ
นี่โมโหนี่นี่โมโหตั้งแต่หนีไปลงโอ่งแล้วไม่ให้ลงแล้วนะ
เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเป็นพี่นะมือหนึ่งพี่จะสู้อีกมือหนึ่งพี่จะปกป้องดวงเก้าแบบนี้
แจ็ค
ว่า
แจ็คทำแบบนี้ใช่ไหม
ทำไม
เลือกพี่ดีกว่า
ทำแบบนี้ใช่ไหม
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวไม่ดวงเก้านำใช้เนี่ยเดี๋ยวดวงเก้าลูกฟ้านะ
อุ้ย มีกองเชียร์ด้วย
ขอร้องเถอะแม่คุณ
อย่าว่า
อย่าไปจากหนูเลยนะ
ไปแล้ว โถ
หนูตัวขนาดนี้แล้ว
หันหลังให้ศัตรูด้วย
อ้า
เจ้าพี่ระวัง
วเฮ้
เจ้าพี่ เจ้าพี่ไปแล้ว
อ้าวเฮ้
ดวงเก้าพี่รักเธอ
ระวัง